สวัสดีครับ ผมพอยเองนะครับ แวะมาทักทายวันนี้ ขออภัยที่ช่วงนี้อัปโหลดหรือลงคลิปน้อยหน่อยและตอบคอมเมนต์ช้าหน่อยนะครับ พอดีกำลังเตรียมงานอยู่สำหรับสำหรับสิ้นเดือนนี้และต้นเดือนหน้า แล้วเมื่อทำงานนั้นเสร็จก็จะกลับมาทำคลิปเช่นเดิมนะครับ เจอกันตั้งแต่ต้นมีนาเป็นต้นไป หรืออาจจะมีคลิปสองคลิปลงได้ระหว่างทางหากมีเวลา แต่สำหรับวันนี้ผมอยากจะฝากข้อคิดอันหนึ่งซึ่งผมชอบมากและได้ยินมาจาก Sadhguru ซึ่งแปลไทยก็ประมาณว่า มนุษย์ทำงานเต็มศักยภาพ ก็ต่อเมื่อเขามีความสุข มีจิตใจที่เบิกบานปิติ นั่นเอง ผมชอบมากเลยผมว่าโดนมากๆ ผมขอเสริมต่อนะครับว่า ดังนั้นมนุษย์ไม่สามารถทำงานเต็มศักยภาพได้เลย ตราบใดที่เขารู้สึกว่าเขาต้องคอยต่อสู้ ต่อต้าน เสียสละ เหนื่อย หรือที่สำคัญ รู้สึกว่าเขาต้องพิสูจน์คุณค่าหรือความสามารถให้คนอื่นเห็น ฝากเป็นข้อคิดในคลิปวันนี้ด้วย สวัสดีครับ